บทที่ สี่พันเก้าร้อยสิบสี่ เดิมทีทัศนคติของเย่เฉินที่มีต่อองค์กรลึกลับนี้คือการค่อยๆสืบสวนสอบสวนให้มากที่สุด โดยที่ไม่ต้องแหวกหญ้าให้งูตื่น และทำการล็อกเป้าเพื่อโจมตีอย่างแม่นยำตามกำหนดการของภารกิจที่อีกฝ่ายจะลงมือทั่วโลกด้วยเบาะแสของเครื่องบินทั้งหกลำนั้น แต่อย่างไรก็ตามหลังจากเย่เฉินได้เรียนรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ที่อยู่อาศัยของอีกฝ่ายในไซปรัส เย่เฉินก็ค้นพบว่ารูปแบบการจัดการที่อยู่อาศัยของเหล่ามือสังหารดูเหมือนจะไม่มีช่องโหว่ แต่ในความเป็นจริงเมื่อพิจารณามันอย่างถี่ถ้วนแล้วปรากฏว่ามันยังมีจุดทะลุทะลวงเข้าไปได้ ตราบใดที่เขาสามารถควบคุมเจตูชีผู้บังคับบัญชาแห่งสถานีฐานไซปรัสอย่างเงียบๆได้และกำจัดสารพิษที่อยู่ในร่างกายของคนเหล่านั้นในไซปรัสเป็นระยะระยะและทำให้คนเหล่านั้นเป็นฝ่ายตัวเอง เขาสามารถเปิดฉากการต่อสู้โดยที่ไม่มีการนองเลือดแม้เพียงหยด และแม้กระทั่งองค์กรลึกลับนี้ยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำภายใต้สิ่งเหล่านี้สถานการณ์ของพวกกองทหารรักษาการรวมไปถึงเหล่ามือสังหารทั้งหมดสามารถเก็บรวบรวมอยู่ในกระเป๋าตัวเองได้โดยตรง ด้วยแผนการดังกล่าวทั้งหมดมีเปอร์เซ็นต์สูงสุดที่จะประสบผลสำเร็จ ประการแรกมันไม่ใช่เรื่องยากเลยสำหรับเย่เฉินที่จะปรุงยาแก้สารพิษเพื่อกำจัดพิษร้ายแรงในร่างกายผู้คนเหล่านี้ เพียงแค่ใช้พลังงานเรกิปราณทิพย์บวกกับยาบำรุงเลือดรักษาหัวใจและยาเป่ยหยวนเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเป็นตัวยาพื้นฐาน จากนั้นก็เตรียมยาทั้งหมดที่ผสมผสานกับวัสดุทำยาอื่นๆออกมาเป็นชุดๆและจะต้องมั่นใจว่ายาเหล่านี้ที่ตัวเองปรุงจะต้องออกฤทธิ์ได้เร็ว จนสามารถมั่นใจได้ว่าคนเหล่านี้สามารถหลุดพ้นจากพันธนาการของพิษทันทีหลังจากรับประทานยาเข้าไป ประการที่สองการแทรกซึมเข้าไปในเหมืองทองแดงที่มีลักษณะคล้ายถังเหล็กนั้นไม่ใช่เรื่องยากเพราะถังเหล็กนี้มันยังมีช่องว่างและนั่นก็คือเรือขนส่งสินค้าที่ขนส่งวัสดุระหว่างสถานีฐานนี้กับตุรกี ดังที่ทหารอาชาเสี่ยวฉีกล่าวเพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาจะไม่ถูกสงสัยจากโลกภายนอกเหมืองทองแดงนี้จึงสร้างผลผลิตได้อย่างต่อเนื่องถึงขนาดที่พวกเขาได้จัดตั้งโรงหลอมทองแดงในตุรกีเพื่อรองรับผลผลิตที่คงที่ เมื่อเหมืองทองแดงมีผลผลิตที่มั่นคงและช่องทางการขายที่แน่นอนไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือเงินทุนทิศทางและเส้นทางการเคลื่อนไหวนั้นชัดเจนมากทำให้โลกภายนอกไม่สามารถมองเห็นความผิดปกติภายในได้ มีความเป็นจริงในอีกมุมมองหากเพื่อต้องการผลผลิตของเหมืองทองแดงที่เพิ่มขึ้นและทางบริษัทสามารถทำกำไรได้เพิ่มขึ้นอีกทำไมจะต้องมีเหมืองทองแดงที่ตุรกีเพียงแห่งเดียว ท้ายที่สุดแล้วแร่ทองแดงที่ผลิตโดยเหมืองทองแดงในตุรกีนั้นหากเบื้องหลังไม่มีเงื่อนงำใดๆและไม่ว่าจะขายแร่ให้ใครก็ไม่มีผลในทางทฤษฎี แต่จุดประสงค์พื้นฐานขององค์กรนี้ที่สนับสนุนโรงถลุงทองแดงในตุรกีอยู่ตลอดเวลาคือเพื่อให้แน่ใจว่าสามารถตอบสนองความต้องการวัสดุของผู้คนภายในเหมืองทองแดงนั้นได้อย่างเต็มที่ เนื่องจากจำนวนคนงานในเหมืองทองแดงนี้มีเพียงไม่กี่ร้อยคน แต่จำนวนประชากรที่แท้จริงภายในอุโมงค์ใต้ดินนั้นสูงถึงหลายพันคน หากสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวันที่คนหลายพันคนซื้อโดยตรงจากไซปรัสในปริมาณที่มากๆย่อมไม่สามารถหลีกเลี่ยงแรงกระตุ้นความสงสัยในท้องถิ่นได้ ดังนั้นพวกเขาจึงต้องมีช่องทางที่ปลอดภัยในการดำเนินการจัดหาวัสดุอย่างเงียบๆผ่านเหมืองทองแดงนี้ ในเวลานี้โรงหลอมทองแดงในตุรกีมีบทบาทอย่างมาก บนพื้นผิวในสายตาบุคคลภายนอกพวกเขาเพียงขนส่งแร่ทองแดงที่ผลิตโดยเหมืองทองแดงนี้ไปยังตุรกีเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรือที่มาขนส่งแร่ทองแดงได้บรรทุกสิ่งของอื่นๆทั้งที่มีชีวิตก็คือคน และสิ่งของที่ไม่มีชีวิตก็คือพวกวัตถุดิบอื่นๆจำนวนมากไปยังไซปรัสอย่างเงียบๆ เช่นขนส่งเสบียงทั้งหมดไปยังภายในเหมืองทองแดงอย่างเงียบๆแล้วจึงแสร้งทำเป็นขนส่งแร่ทองแดงไปยังไซปรัส และขนส่งแร่ทองแดงที่ผลิตโดยเหมืองจะถูกส่งกลับไปยังตุรกีอีกที พวกเขาใช้ประโยชน์จากช่องทางการขนส่งแร่ทองแดง และในขณะเดียวกันก็เติมเต็มสิ่งของอื่นๆไว้ในพื้นที่ภายในเหมืองอย่างเงียบๆ ดูเหมือนว่าโรงหลอมทองแดงจะนำเข้าแร่ที่ผลิตโดยเหมืองทองแดงและสร้างรายได้ให้กับเหมืองทองแดง แต่ในความเป็นจริงแล้วบทบาทหลักของโรงหลอมทองแดงเป็นเพียงสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลอกตาโลกภายนอกเท่านั้น ต้องบอกว่าวิธีการนี้คือการสร้างเส้นทางลำเลียงแบบชัดเจนและการทำให้โกดังอยู่ในที่ลับนั้นเป็นวิธีที่แยบยลมากจริงๆ สำหรับเย่เฉินตราบใดที่เขาสามารถคว้าโอกาสและสามารถสัมผัสกับเรือบรรทุกสินค้าที่ส่งเสบียงไปยังไซปรัสลำนี้ได้ เขาก็จะสามารถแทรกซึมเข้าไปได้จนพบกับเจตูชิได้แบบตัวต่อตัวได้โดยตรง บทที่ สี่พันเก้าร้อยสิบห้า ด้วยวิธีการนี้เขาจึงมั่นใจมากพอที่จะควบคุมเจตูชิได้ อย่างไรก็ตามเย่เฉินยังมีสองแผน หากทุกอย่างเป็นไปด้วยดีกองทหารทั้งหมดจะถูกควบคุมโดยธรรมชาติโดยไม่มีการนองเลือด แต่ไม่สำคัญว่าตัวเองจะสามารถควบคุมเจตูชิได้หรือเปล่า หากไม่สามารถควบคุมได้ก็ฆ่าทิ้งทันทีอย่างเงียบๆ แล้วแจกจ่ายยาแก้พิษให้กับทหารอาชาเหล่านั้น และเหล่ามือสังหารพร้อมครอบครัวทั้งหมดและส่วนที่เหลือเขาก็ไม่สนใจแล้ว และปล่อยให้หน่วยรบมือสังหารรวมไปถึงทหารอาชาเหล่านี้เล่นงานองค์กรลึกลับนั้นได้อย่างอิสระ และปลดปล่อยคนหลายพันคนนั้นได้หลบหนีจากการควบคุมในทันใด แค่นี้มันก็เพียงพอแล้วสำหรับองค์กรลึกลับนี้ที่จะปั่นป่วน ยิ่งไปกว่านั้นแผนทั้งสองนี้เป็นเย่เฉินเองที่ทำคนเดียว ดังนั้นเขาจึงแน่ใจอย่างแน่นอนได้ว่าตัวเองจะไม่ทิ้งเบาะแสใดๆไว้แน่ และไม่ว่าเขาจะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลว เขาจะไม่ปล่อยให้องค์กรลึกลับนั้นตามหาเบาะแสเขาพบแน่ หลังจากนั้นเย่เฉิน ว่านโพจุนและหลี่ย่าหลินจึงได้จัดทำแผนปฏิบัติการที่มีรายละเอียดมากขึ้น หลังจากกำหนดแผนการแล้วเย่เฉินจึงวางแผนที่จะออกเดินทางไปสหรัฐอเมริกาเพื่อใช้เวลาอีก สองสาม วันที่เหลือในการเตรียมตัวตามแผนให้ดี อย่างไรก็ตามก่อนจะจากไปเขาขอให้ว่านโพจุนพาเขาไปพบผู้เชี่ยวชาญด้านการสื่อสารเป็นพิเศษนั่นก็คือพี่ใหญ่หลางหงจิน ในปัจจุบันว่านหลงเตี้ยนได้เตรียมอาคารสองชั้นอิสระสำหรับหลางหงจินซึ่งใช้เป็นพิเศษสำหรับการวิจัยพัฒนาของเขาได้อย่างเต็มที่ไร้สิ่งรบกวน แม้ว่าหลางหงจินจะมาถึงซีเรียเมื่อไม่กี่วันก่อน แต่สถานะโดยรวมของเขาก็ถือว่าผ่านการเปลี่ยนแปลงที่สั่นสะเทือนโลกในเวลานี้ไม่ว่าจิตวิญญาณผิวพรรณ และอารมณ์ของเขาไม่เพียงดูดีขึ้นมากเท่านั้นแต่เขายังดูอ่อนกว่าวัยอีกด้วย เมื่อหลางหงจินเห็นเย่เฉินเขาก็รู้สึกประหลาดใจมากพลางพูดอย่างตื่นเต้นว่า คุณเย่ทำไมจู่ๆคุณถึงมาที่ซีเรียได้ล่ะครับ เย่เฉินยิ้มและพูดว่าผมมาทำธุระนิดหน่อยครับก่อนกลับจึงแวะมาหาพี่ชายสักหน่อยไม่ทราบว่าพี่ชายปรับตัวเข้ากับสถานที่ได้หรือยังครับ หลางหงจินพูดด้วยใบหน้าที่พึงพอใจมากว่าตั้งแต่ฉันมาที่นี่ก็รู้สึกสดชื่นทุกวันแต่สิ่งเดียวที่คาใจคืองานวิจัยของฉันยังคงต้องรอให้อุปกรณ์เข้าที่เข้าทางซะก่อน ดังนั้นตอนนี้ฉันจึงไม่สามารถเริ่มมันได้โดยตรง ขณะที่พูดอย่างนั้นเขาก็พูดต่ออีกทีว่า ฉันได้จัดทำรายการวัสดุอุปกรณ์ที่ต้องการแล้วตอนนี้ได้ให้ทางว่านหลงเตี้ยนดำเนินการจัดซื้อจัดหาให้อยู่ สิ่งที่ฉันต้องการโดยทั่วไปคือเป็นพวกอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารฉบับพลเรือนที่ไฮเทคชั้นนำของโลกและอื่นๆตอนนี้อุปกรณ์ดังกล่าวมาถึงซีเรียแล้วครึ่งหนึ่ง หลังจากนั้นเมื่อวัสดุต่างๆมาครบแล้วฉันวางแผนที่จะสร้างระบบสื่อสารแบบเข้ารหัสที่สามารถครอบคลุมฐานทั้งหมดได้ ในขั้นตอนนี้ฉันจะออกแบบชุดของอัลกอริทึมการเข้ารหัสซึ่งสามารถซิงโครไนซ์ได้หลังจากที่เราปล่อยดาวเทียมขึ้นฟ้า เย่เฉินถามอย่างอยากรู้อยากเห็นโอ้สุดยอดมากพี่ชายแล้วเมื่อไหร่ดาวเทียมของเราจะขึ้นสู่ท้องฟ้าล่ะครับ หลางหงจินอธิบายว่าเมื่อไม่กี่วันมานี้ฉันได้ให้เจ้าหน้าที่กำลังสั่งซื้อดาวเทียมสื่อสารจากบริษัทสื่อสารที่มีชื่อเสียงระดับโลกหลายแห่งผ่านบริษัทเซลล์ที่จดทะเบียนในพื้นที่นอกชายฝั่ง อย่างไรก็ตามในปัจจุบันนี้ดาวเทียมยังไม่พร้อมและเราจำเป็นต้องกำหนดเวลาเปิดปิดสัญญาณดาวเทียมให้เรียบร้อย แต่ยังไงก็ตามหลังจากฉันจัดการเขียนโปรแกรมต่างๆเสร็จสิ้นในสายการผลิตคงน่าจะเสร็จเช่นกัน จากนั้นฉันให้เขาจัดส่งมายังซีเรียก่อน เพราะฉันจะต้องทำการแก้ไขบางอย่างกับดาวเทียมของเราไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันต่างๆเสร็จแล้วจึงจะส่งไปยังบริษัทเชิงพาณิชย์เพื่อทำการปล่อยสู่ท้องฟ้า อย่างไรก็ตามการวิจัยและพัฒนาอัลกอริทึมควบคุมรวมไปถึงระบบซอฟต์แวร์และการเปลี่ยนแปลงของดาวเทียมนั้นจะต้องสัมพันธ์กัน พูดถึงเนื้องานในส่วนตรงนี้ยังคงมีปริมาณที่มากอยู่และฉันคาดว่าคงจะใช้เวลาสักหนึ่งปีหรือสองปีอย่างเร็วที่สุดนะครับ เย่เฉินถามเขาว่าไอ้หยาพี่ชายถ้าเนื้องานมันยุ่งยากขนาดนั้นคงเป็นเรื่องยากสำหรับพี่ที่จะทำงานหลายอย่างด้วยตัวเองให้สำเร็จคนเดียว งั้นเอางี้สิทำไมพี่ชายไม่จ้างคนมาช่วยทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ช่วยอีกแรงล่ะ ถ้าพี่ชายสามารถสร้างทีมสื่อสารผ่านดาวเทียมได้ ประสิทธิภาพจะยอดเยี่ยมและดีขึ้นอย่างมากแน่นอน หลางหงจินพูดอย่างช่วยไม่ได้ ฉันเองก็คิดเรื่องนี้เหมือนกัน แต่มันไม่ง่ายเลยที่จะเป็นไปตามที่เราต้องการ ลองคิดดูฉันได้ติดต่อเพื่อนร่วมงานเก่าๆและลูกน้องบางคนที่พอไว้ใจได้ เมื่อพวกเขาได้ยินว่าจะต้องมาทำงานที่ซีเรีย ทุกคนต่างก็ลังเลเล็กน้อยบ้างก็อ้างว่าสถานที่ไกลไปโน่นนี่นั่น สิ่งสำคัญฉันก็ยังกังวลเกี่ยวกับความเสี่ยงของการรั่วไหลเรื่องความลับถ้าเกิดนำคนนอกเข้ามานั่นสิ เย่เฉินพยักหน้าและพูดว่า อันที่จริงเราไม่ได้ขาดเงินทุนเลยสักนิด สิ่งที่เราขาดก็คือเราต้องการเวลาที่กระชับมากกว่านี้ ดังนั้นในความคิดของผมถ้าการจัดตั้งทีมสื่อสารมันยุ่งยากเอางี้ดีไหม ไม่งั้นเราก็ซื้อแม่งเลยเป็นไง หาดูบริษัทสื่อสารที่มีรากฐานเพียงพอในสหรัฐอเมริกาน่าจะดีกว่าไหม แล้วให้ทีมนี้ทำงานในสหรัฐอเมริกาเพื่อทำการวิจัยพัฒนา อาร์ แอนด์ ดี ตามความต้องการของพี่ชายและภาพรวมทั้งหมดพี่ชายก็ประสานงานเอา นอกจากนี้เรายังสามารถใช้บริษัทในสหรัฐอเมริกาเป็นกองหนุนได้จริงไหม ในระหว่างการดำเนินการของทีมนี้หากพบว่ามีใครบ้างน่าเชื่อถือ มีพรสวรรค์ดีๆเราค่อยๆซึมซับเขาได้นี่ใช่ไหม จากนั้นก็พาทีมมาที่ซีเรียอีกที เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เย่เฉินก็หยุดเล็กน้อยพลางพูดอีกครั้งว่า นอกจากนี้พี่ชายไม่ต้องกังวลว่าคนเหล่านี้จะไม่ต้องการมาที่ซีเรีย ตราบใดที่คุณสามารถให้เงินเขาเพียงพอ สรุปง่ายๆผมไม่เชื่อว่าใครจะไม่ต้องการมาซีเรียหากเงินค่าจ้างเยอะซะอย่าง